สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับพี่ๆโอ้โหรถสวยเข้าใหม่อีกแล้วคันนี้บอกเลยว่าผ่อน 2,000 บาทนะพี่ๆนะ 2,000 นิดๆนะครับสำหรับ TOYOTA AVANZA คันนี้ครับรถปี 2011 นะครับเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองนะเป็นรถสวยเข้าใหม่ลูกค้าเอามา turn นะครับเราก็ขายบอกเลยว่าตามสภาพนะพี่ๆนะคันนี้ผมขายให้ตามสภาพแต่ราคาโดนใจแน่นอนนะครับ 169,000 บาทนะจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับพี่ๆนะหรือจะซื้อสดก็มาเลยจัดให้เดี๋ยวลด VAT ให้นะพี่ๆนะไม่มีค่า VAT นะพี่ๆนะคันนี้จัดให้เลยนะ ผ่อนอยู่ 2,000 กว่าบาทนะครับย้ำเลยนะ 169,000 บาทรถปี 2011 เกียร์ manual นะครับโคตรสวยโคตรหล่อนะเอาไปใช้งานเอาไปจ่ายตลาดให้พ่อแม่ขับอยู่ที่ต่างจังหวัดผมบอกเลยว่าไม่ขี้เหร่แน่นอนนะครับรถเครื่องดีขับดีนะพี่ๆนะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดตัวรถแล้วกันสีขาวเดิมโรงงานทั้งคันแบบนี้เลยนะพี่ๆนะล้อยางเนี่ยสภาพสวยเลยยางใช้ได้อีกยาวๆ 50,000 60,000 โลใช้ไปเลยพี่ๆนะคันนี้เลขไมล์ 200,000 นะพี่ๆนะ 200,000 ก็ตามอายุการใช้งานแล้วกันเดี๋ยวมีตำหนิตรงไหนบ้างสภาพเป็นยังไงบ้างพี่ๆรับได้ไหมกับราคานี้นะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะพี่ๆนะโคมไฟหน้าสวยใสนะพี่ๆนะนี่ด้านหน้าก็จะสวยๆแบบนี้เลยมีตัวลากจูนอยู่ตรงนี้ ออกมาเลยนะทำโผล่ออกมาเลยนะครับแล้วก็กันชนนะมีรอยประมาณนี้ไม่น่าเกลียดนะผมว่าไม่น่าเกลียดนะคือในราคานี้กับรถสภาพตัวปี 2011 ด้วยนะรถคือโดนมาแค่นี้นิดหน่อยนะไม่มีแบบชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะย้ำนะชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีนะพี่ๆนะต้องย้ำแบบนี้เลยแต่มีการอายุแบบเรียกไงรอยเฉี่ยวชนตามการใช้งานมีบ้างนะครับพี่ๆนะมีบ้างนะรถมือสองนะอยากให้พี่เข้าใจตรงนี้ก่อนกับราคาที่บอกเลยว่า 100,000 กว่าบาทนะเอาไปจ่ายตลาดได้คุ้มๆแน่นอนฝนไม่เปียกแดดไม่ร้อนนะ นี่ครับเครื่องยนต์ VVTi นะครับ 1.5 นะเครื่องยนต์สภาพสวยนะเดี๋ยวผมไปสตาร์ทให้ฟังดีกว่านะเผื่อพี่ๆอยากฟังเสียงเฮ้ยรถราคาแสนกว่าบาทเสียงมันจะเป็นไงนะนี่กุญแจก็แบบธรรมดาเลยนะ เนี่ยทีเดียวติดรู้เรื่องนะ รถเราเช็คให้เรียบร้อยพี่ๆไม่ต้องห่วงรถลูกค้าใช้งานทุกวันนะแค่ลูกค้ามา turn แค่นั้นเองนะครับ นี่ครับสายพงสายพานทุกอย่างสภาพสวยสภาพดีนะครับนิ่งๆเนียนๆนะเครื่องยนต์เครื่องเบนซินนะ นี่ครับ ฟังเสียงเครื่องนะเอาพี่ๆฟังเสียงเครื่อง เป็นไงครับพี่ๆนะ รับได้ไหมกับราคา 169,000 บาทนะป้ายทะเบียนสีลอกเดี๋ยวจัดการขนส่งให้ใหม่นะ ทำสีให้ใหม่นะให้ขนส่งก็แจ้งขนส่งให้นะครับพี่ๆนะดูครับสภาพสวยมากเลยเดี๋ยวโอนเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ด้วยนะครับพี่ๆนะนี่เป็นยุทธยานะเป็นยุทธยานะครับไฟตัดหมอกมีนะครับพี่ๆนะแก้มข้างแก้มซ้ายแก้มขวานะครับสีสวยเสมอกันทั้งคันนะมีการเก็บสีมาแล้วบ้างเล็กน้อยครับฟิล์มใส่แบบใสเลยน่าจะเป็นผู้ใหญ่นะอันนี้ผู้ใหญ่เขาขับเวลากลางคืนเขาไม่ถนัดเขาเลยใส่ฟิล์มใสแบบนี้มันมองแล้วมันชัดเจนดีนะครับพี่ๆนะดูด้านในนิดนึงแล้วกัน ด้านในนะครับพวงมาลัยครับเป็นแบบ power นะพี่ๆนะ power นะไม่ใช่พวงมาลัยธรรมดานะเลขไมล์ 200,000 นะ นี่ครับ230,000นะครับ230,000เครื่องเล่นก็เป็นแบบ JVC ธรรมดาเลยนะครับพี่ๆนะ ได้เบาะหนังหุ้มมาใหม่นะเบาะหนังหุ้มใหม่เดินด้ายแดงด้วยโอ้โหสภาพสวย เบาะแต่ละตอนนะครับดูครับพี่ๆโคตรสวยนะเบาะแต่ละตอนคือหุ้มใหม่หมดแล้วนะแอร์เย็นเจี๊ยบนะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยเนี่ยเปิดแอร์ไว้อยู่นะครับเปิดแอร์ไว้อยู่นะสตาร์ทเปิดแอร์ไว้อยู่เย็นมากนะครับพี่ๆนะคุ้มมากครับพี่ๆเนี่ยครับเกียร์ manual นะครับเกียร์ manual นะ นี่ครับสภาพกระจกไฟฟ้านะครับพี่ๆนะไม่ใช่มือหมุนนะ นี่ให้ดูรอบคันกันเลยแล้วกัน 169,000 บาทนะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้จัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ 2,000 กว่าบาทนะพี่ๆนะเนี่ยใครอยากได้รถยนต์ให้พ่อแม่ใช้ต่างจังหวัดนะแดดไม่เปียกฝนเอ้ยแดด ไม่ร้อนฝนไม่เปียกนะนี่ 1.5 ตัว J นะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ มินินะครับรถครอบครัวนะครับรถMPV มินิ MPV นะก็นั่งได้ประมาณ6คน7คนเลยนะพี่ๆนะก็ลองดูแล้วกันมาดูตัวจริงได้มาทดลองขับกันก่อนได้นะพี่ๆนะก่อนตัดสินใจซื้อนะครับผมอยากให้มาดูตัวจริงจริงๆเผื่อพี่ๆคนไหนมองหารถครอบครัวราคาย่อมเยานะคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับเครื่องดีขับดีนะครับโอเคนะครับยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ TOYOTA AVANZA คันนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเป็นรถอะไรนะรถเยอะแยะมากมายเลยดูครับพี่ๆนะสนใจรุ่นไหนสอบถามมาได้เหมือนกันนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้ add ไลน์มาได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ